ครับ อันนี้มันคืออะไรครับ มาดูนะครับในกล่อง อืม มันเป็นดาบ ซามูไรเหรอ ดูนะครับทั้งเล่ม วับ โอ้ยซามูไรแท้เลยครับ กี่บาทกี่บาท เล่มกี่บาทเล่มกี่บาท
ราคามันต่างกัน
มัน ชอบดาบเหรอ ของแท้จากญี่ปุ่นเลยครับ โอ้มีสองเล่ม โอ้ยนี่ดาบ สวยว่ะ โอ้มีคาบูกิด้วย เขาเขาเขาไม่แสดงตัว เจ้าของดาบเขาไม่แสดงตัวนะครับ อืม โอ้หนักอ่ะ ดึงออกได้ไหม ดึงออกจากฝักได้ไหม โอ้โห โอ้โห เล่มนี้กี่บาท กี่บาท สองพันกว่านะครับ อ่าโอเค สองพันกว่าบาท สั่งมาจากญี่ปุ่นเลย อืม แค่กล่องมันก็รู้แล้วครับ กล่องมันก็รู้แล้ว อืม ว่างๆวันนี้ มีมีห่อผ้าด้วย ซามูไร ทั้งหมดมีอีกไหม มีอีกวะมีอีก มีอีก ดูนะครับสองเล่ม บ้าแล้วบ้าแล้วเพื่อนกู
เจอกันในนรกอีหนูน้อย ใส่ชุดเซ็กซี่
เล่มนี้จะเฮ้ยมันเท่ากันนี่หว่า โอ้ย ยังไม่ได้แกะกระดาษออกเลยไม่แกะถุงออกเลยครับ บ้าไปจริงๆบ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้ว เล่นอะไรไม่รู้ไม่เล่น มันเล่นดาบ
นี่เป็นชีวิตใหม่ที่เจ้าค้นพบ
สามเล่มแล้ว
ช่างน่าขัน ข้าดูแล้วไม่ต่างจากชีวิตคนเดิม
มันบ้าไปแล้วจริงๆก็เหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูแล้ว ดูแล้วนะครับโอ้โหนี่ผ้ากำมะหยี่ของดีมากนะครับ
เจ้าคิดว่าข้าจะบอกเด็กนั่น เรื่องที่เจ้าฆ่าแม่ของมัน
ผ้ากำมะหยี่
พ่อของมัน
นี่ดีมาก
และเพื่อนร่วมเผ่าของมันทั้งหมด
ไม่เห็นไม่เห็น
มันคือชนเผ่าศัตรู
อันนี้น่าจะแพงนะ
ยังไงมันก็ย่อมเป็นศัตรูอยู่ร่ำไป
นี่ นี่เป็นเสือ
เจ้ามาหาข้าเพราะต้องการความแข็งแกร่ง
เจ้าของดาบเขาไม่แสดงตัวนะครับ
ข้าก็ทำให้เจ้า เป็นผู้แข็งแกร่งที่สุด
เขา ชอบสะสม ไม่อยากแกะถุงนะฮะไม่อยากแกะถุงดูนะครับ
สังหารเดี๋ยวนี้ เจ้า ไม่ใช่คนของที่นี่
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้ ดูชัด
ข้าจะ
ๆดูชัดๆกันเลย อืม อันนี้ก็สองสองพันห้า เล่มนี้สองพันห้า โอ้ บ้าไปแล้วสงสัยบ้าไปแล้วครับ อ๋อเก็บผิด สวยครับสวย มีดาบไทยไหม ดาบไทยเหล็กน้ำพีอะไรเล่นไหมดาบไทย ไม่เล่นไม่เล่นดาบไทยไม่เล่นเล่นในของญี่ปุ่นนะครับ โอเค บายบายเดี๋ยวค่อยจะเจอกันใหม่ครับ ฝากกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ